สวัสดีค่ะ ฟอนค่ะ อยู่ด้วยกันกับ LadyFinance นะคะ คลิปนี้ก็ ขึ้นหัวข้อเลยว่าใกล้ปลายปีแล้ว รู้หรือไม่นะคะว่าการซื้อกองทุนทั้งทีเนี่ยมันได้ทั้งลดหย่อนภาษี แล้วก็ได้ทั้งกำไรค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในไตรมาสที่สี่ของปีแล้ว ใกล้จะจบปีแล้วนะคะ เราก็รับรายได้รับเงินได้มาเกือบทั้งปีแล้ว สิ่งที่เราไม่คิดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการจ่ายภาษีนะคะ แต่การจ่ายภาษีเนี่ยมันก็จะมี part ในส่วนของลดหย่อนภาษีอยู่ ก็จะมี product การเงินหลากหลายนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ฟอนจะมาเล่าถึงเรื่องกองทุนรวมที่สามารถลดหย่อนภาษีได้เป็นหลักค่ะ ก็จะมีทั้ง เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าวิธีการเลือกกองเหล่านี้เลือกยังไงให้เป็นกองที่ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวฟอนจะเล่าเกี่ยวกับเงื่อนไขของการลดหย่อนภาษีด้วยกองทุนก่อนเนาะ เพราะว่าปีนี้มันมีการปรับจาก แอล ที เอฟ เป็น เอส เอส เอฟ นะคะ แล้วก็จะมาคุยกันว่าแต่ละอันเนี่ยเงื่อนไขเขาเป็นยังไง เวลาซื้อเราจะได้ลดหย่อนได้อย่างถูกต้อง เดี๋ยวเราขึ้นรูปข้างๆนะคะ เราจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นมาดูกันที่รูปภาพนะคะ นี่ฟอนก็ไปเอารูปมาจากเซตเลย คือเซตเป็นคนทำอินโฟกราฟิกนี้มาเนาะ ก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็มาดูกันว่าเงื่อนไขของกองทุนที่สามารถลดหย่อนภาษีได้เนี่ย เขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง แรกสุดเลยคือ แอล ที เอฟ อันนี้ตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถซื้อ แอล ที เอฟ ในการลดหย่อนภาษีในปี หกสาม ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาเป็น เอส เอส เอฟ แทนค่ะซึ่ง เอส เอส เอฟ เนี่ยเงื่อนไขเขาอันแรกสุดคือเปอร์เซ็นต์ลดหย่อนภาษีก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้นะคะ แล้วก็ไม่เกิน สองแสน บาทเนาะ ระยะเวลาการถือครองคือ สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ซื้อนะคะ นโยบายการลงทุนอันนี้ดีมากๆ ก็คือสามารถลงทุนได้ทุกสินทรัพย์แล้วไม่ต้องอยู่ในหุ้นไทยอย่างเดียวเหมือน แอล ที เอฟ เนาะ การลงทุนได้ทุกสินทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นทั้งหุ้นก็ได้ไม่ใช่หุ้นก็ได้ หรือว่าอยู่ในประเทศไทยก็ได้ หรือเราก็สามารถไปลงทุนต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ปีที่ใช้สิทธิ์เนี่ยคือเขาเขียนว่าตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกเจ็ด นะคะ แต่เราก็ต้องมาดูกันตอน หกเจ็ด อีกทีว่าเขาจะมีการขยายการใช้ เอส เอส เอฟ ต่อไปหรือเปล่า ส่วนเงินลงทุนขั้นต่ำก็คือไม่มีกำหนดนะคะในส่วนของ เอส เอส เอฟ ถัดมาที่ อาร์ เอ็ม เอฟ คือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราก็มีใช้ อาร์ เอ็ม เอฟ มาตั้งแต่ปีก่อนๆหน้านี้แล้วแหละ เพียงแต่ว่าปีนี้เขามีการปรับเกณฑ์ใหม่นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของเงินได้ แล้วก็วงเงินลดหย่อนสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่ ห้าแสน บาทในที่นี้ก็คือต้องไปรวมกับ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ Provident Fund กบข คือภายใต้ ห้าแสน เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ยห้ามเกิน ห้าแสน บาท อันนี้ต้องไปเช็คเพิ่มเติมดูดีๆนะคะ ว่าเรามีซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่เพื่อให้ไม่เกิน ห้าแสน บาท ถัดมาคือระยะเวลาการถือครองก็คือ ห้า ปี แล้วก็ต้องซื้อต่อเนื่องจนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ นโยบายการลงทุนเนี่ยก็คือสามารถลงทุนได้ทุกสินทรัพย์เหมือนเดิมค่ะ ปีที่ใช้สิทธิ์ก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ไม่มีกำหนดของเงินลงทุนขั้นต่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเลือกกองทุนกันนะคะ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยกองไหนเขาดีที่สุด เดี๋ยววันนี้ฟอนจะทำไปพร้อมกัน เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอข้างๆให้นะคะ วิธีการที่เราหากองที่ดีที่สุดนะคะ ฟอนจะใช้เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fin เนาะ เอฟ ไอ เอ็น อันนี้เราสามารถโหลดใน App Store ได้เลย อันนี้ฟรีนะคะ ก็เป็นตัวไอคอนเหลืองๆดำๆอันนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป บอกตรงคืออันนี้ใช้บ่อยมากในการดูว่าแบบกองทุนไหน perform ในช่วงเวลานั้นอะไรประมาณนี้ อ่ะเราก็ไปดูแถบด้านข้าง เราไปเลือก เอส เอส เอฟ ก่อนเลย อ่ะกดที่ เอส เอส เอฟ เนาะ แต่ว่าตัว year to date เนี่ยมันยังไม่มี คือ วาย ที ดี มันยังไม่มี เพราะว่ากอง เอส เอส เอฟ นะคะ มันเพิ่งออกมาตอนช่วงแบบมีนาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาจำไม่ได้ คือ time frame ที่มันมีเนี่ยเราก็ต้องไปกดประมาณ สาม เดือน อ่ะ กดเข้าไป คือ สาม เดือนเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าแบบ หนึ่ง สอง สาม คือกองไหนที่มีผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะ กองแรกก็คือ วัน ขีด ยู อี จี ขีด เอ เอส เอส เอฟ เนาะ กองนี้ก็คือเป็นกองหุ้นล้วน แล้วก็ลงทุนหุ้นเป็นแบบ global equity นะคะ ตามนโยบายกองทุนของเขา ถัดมาคือ K-Change K-Change เป็นกองหุ้นล้วน หุ้นโลกเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจะไปเลือกบริษัทที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมนะคะ ส่วนอันดับที่สามเนี่ยคือ One All China ขีด เอ เอส เอส เอฟ เนาะ กองนี้เป็นกองหุ้นล้วน แต่เป็นกองหุ้นจีน ทั้งจีนที่เป็นบริษัทในแผ่นดินใหญ่ แล้วก็จีนที่เป็นบริษัทจีนแหละ แต่เขาออกมา list นอกประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็คือเป็น All China เราไปดูแบบ สามลำดับสุดท้ายบ้างว่าเป็นสินทรัพย์อะไรนะคะ อ่ะ สามลำดับ สามอันดับ สามอันดับสุดท้าย เออ สามอันดับสุดท้ายคือ สาม ห้า สาม เอ้ย ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า ทั้งสามกองคือเซ็ตห้าสิบ ก็คือตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยแหละ คือตรงๆคือแบบมันอยู่ คือตรงๆนะ ตลาดไทยเรามันก็ perform ได้ไม่เท่าแบบตลาดต่างประเทศนะคะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้เนาะ สุดท้ายแล้ว ทางนี้ทางนั้นนะคะ เราก็ต้องดูต่อว่าไอ้กอง top three เนี่ยเราชอบไหม ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม ไปอ่านนโยบายกองทุนเขานะคะ ไปดูหุ้นที่เขาลง top holding ของเขาว่ามันตรงกับที่เราชอบหรือเปล่า ความเสี่ยงที่เรารับได้ไหมนะคะ และที่สำคัญเราต้องดูว่าหุ้นเหล่านั้น บริษัทเหล่านั้นมีอนาคตที่ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับกองนี้นานเนาะ แต่ว่าก็ไปดูนโยบายกองทุนดูว่าแบบกองทุนเนี่ยเขาอยู่มานานหรือยัง แล้วเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า อันนี้สามารถไปดูในเน็ตได้เพิ่มเติมนะคะ ถัดมาที่ อาร์ เอ็ม เอฟ กดไป อาร์ เอ็ม เอฟ เนาะ ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมีมาหลายปีแล้ว เราสามารถเลือก time frame ตามที่เราอยากได้ได้เลย แต่ส่วนตัวฟอนจะดูประมาณ สาม ปี มันก็ถือว่านานมากแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาทำ perform ได้แบบ สาม ปีที่ผ่านมาดีจริงๆ มันก็ถือว่าแบบเออแสดงว่ามันก็การันตีระดับหนึ่งสำหรับอันนี้สำหรับความคิดฟอนเองเนาะ แต่ใครอยากดู ห้า ปีก็ได้นะ แต่เพียงแค่ว่า ห้า ปีอ่ะบางกองเขายังแบบยังไม่เกิดอ่ะ มันก็แบบมาดู สาม ปีมันก็มีกองให้ดูเยอะกว่า เอามาเปรียบเทียบได้เยอะกว่านะคะ อ่ะ สาม ปี หนึ่ง สอง สาม คืออะไร วันขีด ยู จี อี อาร์ เอ็ม เอฟ อันดับแรกเลย มันคือกองเดียวกันกับไอตัว เอส เอส เอฟ ที่ชื่อ วันขีด ยู จี อะค่ะ มันคือกองเดียวกันเพียงแค่ต่างชื่อเฉยๆเนาะ ถัดมาคือ ที เอ็ม บี ซี โอ อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้เป็นกองหุ้นล้วนเหมือนกัน แต่ว่าลงทุนในบริษัทจีนที่ออกมา list นอกตลาดจีน เขาเรียกว่าจีน offshore อะตัว ที เอ็ม บี ซี โอ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะไปลงทุนในสินทรัพย์พวกนั้นนะคะ สุดท้ายอันดับที่ สาม คือ ที เอ็ม บี จี คิว จี อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็เป็นหุ้นล้วน แล้วก็เป็นหุ้นเป็นแบบ global equity เหมือนกัน ก็คือเป็นหุ้นแบบลงทุนนโยบายลงทุนทั่วโลกนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปอ่านนโยบายลงทุนเพิ่มเติมในเน็ตได้ อย่างที่ฝนบอก เพราะว่าถ้าเอามาเจาะลึกในคลิปนี้เลยแต่ละกองนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมงได้เลย จะตั้งใจนะ ตั้งใจอยากรีวิวกองทุนให้ฟังในคลิปหลังจากนี้อยู่แล้ว ติดตามชมเพราะว่ามีกองที่ชอบในใจอยู่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการดู top rank กองทุนในช่วงเวลา time frame ที่เราแบบสามารถเลื่อนได้ ถ้าเราแบบอยากดูนานหน่อยก็ไปเลือก ห้า ปี สาม ปี หนึ่ง ปีเนี่ย อาร์ เอ็ม เอฟ เขาแบบสามารถเลือก time frame ได้ เพียงแต่ว่า เอส เอส เอฟ มันเพิ่งออกมา มันก็เลยแบบไกลสุดได้แค่ สาม เดือน แต่อย่างน้อยมันก็เป็นกองบางกองมันก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลองเปรียบเทียบกันดูดีๆ เช่นแบบตัว วันขีด ยู ดี จี เนาะ มันก็เป็นกองเดียวกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ชื่อว่า วันขีด ยู จี อี ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการเลือกกองทุนเบื้องต้นค่ะ